คุณแม่บอกว่าน้องหกเดือนนะคะนอนเที่ยงคืน ตื่นเที่ยงวันแบบนี้มีผลต่อพัฒนาการน้องไหม จริงๆอยากจะให้นอนเป็น คือหกเดือนเนี่ยสามารถที่จะฝึกนะคะเรื่องของการนอนลูกได้แล้วนะคะเนาะไม่อยากให้คุณแม่ค่ะพาน้องนอนดึกมากจนเกินไปอยากจะให้การนอนของเด็กเองโดยเฉพาะหกเดือนสามารถที่จะฝึกเรื่องการนอนของลูกได้แล้วอยากจะให้ฝึกการนอนของลูกหาตามนาฬิกาชีวภาพ นาฬิกาชีวภาพนั่นก็คือว่า เนี่ยยกตัวอย่างเช่นเนี่ยเวลาแบบเนี้ยพระอาทิตย์ขึ้น แสงแดดส่องเข้ามาที่หน้าบ้านเราเราจะต้องมีการเปิดผ้าม่านเปิดประตูหน้าต่างให้แสงแดดส่องเข้ามาแล้วก็ฮัลโหลอรุณสวัสดิ์ลูกน้อยเบบีนะคะลูกต้องตื่นแบบ เจ็ดแปดโมงนะคะหรือว่าไม่เกินเก้าโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอตอนเย็นประมาณสักบางคนคือหกโมงทุ่มนึงก็พาลูกเข้านอนแล้วนะคะแต่ว่าเราจะต้องไม่พาลูกนอนกลางวันหลังแบบห้าโมงเย็นไม่เช่นนั้นลูกจะนอนดึกหมายถึงว่าคือเราจะต้องแบบทุ่มนึงคือดึกสุดไม่เกิน สามสี่ ทุ่มอ่ะคุณแม่นะคะเพื่อที่เราต้องการฝึกนาฬิกาชีวภาพของลูกนะคะให้ทำงานสอดคล้องดีถ้าเราพาลูกนอนดีไม่นอนดึกมันจะมีผลคือต่อการหลั่งของฮอร์โมน growth hormone เพราะว่าถ้านอนดึกมากเกินไปการหลั่งของฮอร์โมนนี้มันก็อาจจะหลั่งได้ไม่ดีก็แบบอาจจะเสียดายอุตส่าห์แบบพาน้องนอนแล้วอ่ะก็ก็อยากหวังผลในเรื่องของแบบเออนอนดีหน่อยเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทีนี้ถ้าลูกของเรานอนดึกนะคะ แล้วเราอยากจะฝึกให้ลูกนะคะ นอนเร็วขึ้นนะคะ ให้คุณแม่เริ่มจากการที่ล่นระยะเวลาการนอนให้ไม่ต้องดึกมากเกิน อายกตัวอย่างเช่นตอนนี้เราพาลูกนอนเที่ยงคืนใช่ไหม ก็คือเราจะต้องไม่ให้ลูกค่ะ นอนหลังจากห้าโมงเย็นเนาะ แล้วก็เราค่ะพาลูกเข้านอน อาจจะล่นมาสักประมาณสักเริ่มที่ห้าทุ่ม ห้าทุ่มครึ่งก่อน อ่า ถ้าน้องสามารถทำได้คงค้างไว้สามวัน จากนั้นก็ค่อยๆล่นลงมาอีกสักสี่ทุ่มครึ่ง ถ้าทำได้ก็คงค้างไว้ สามสี่ วัน อ่า นะคะ จากนั้นก็ล่นลงมาอีกประมาณสัก เอ่อ สี่ทุ่ม อ่า แล้วก็คงค้างไว้ คือปรับล่นระยะเวลาลงมาเรื่อยๆนะคะเนาะ จนทำให้ลูกค่ะ ไม่ต้องนอนดึกมากจนเกินไปเนาะ คือจริงๆอยากจะให้พาเข้านอนตั้งแต่หนึ่งทุ่มสองทุ่ม ไม่อยากให้ดึกเกินจนถึงแบบ สามสี่ ทุ่มอะค่ะคุณแม่ขา แต่มันก็ไม่ได้ง่ายนะคะ ค่อยๆ